พระเจ้าพระองค์อยู่ที่นั่นไหม พระเจ้ามีอยู่จริงไหม หรือในจักรวาลแห่งวัตถุนี้ทุกสิ่งดำรงอยู่เคยดำรงอยู่นานแล้วและจะดำรงอยู่ตลอดไป หนึ่งในวิธีที่จะตอบคำถามเหล่านี้นั่นก็คือด้วยการอ้างเหตุผลเชิงจักรวาลวิทยาข้ออ้างนั้นเป็นดังนี้สิ่งใดก็ตามที่มีจุดเริ่มต้นดำรงอยู่ย่อมมีต้นเหตุจักรวาลนั้นมีจุดเริ่มต้นดำรงอยู่ดังนั้นจักรวาลจะต้องมีต้นเหตุให้ดำรงอยู่ ข้อเสนอแรกนั้นจริงไหม มาพิจารณากัน การเชื่อว่าบางอย่างปรากฏขึ้นมาและดำรงอยู่โดยไม่มีต้นเหตุ มันแย่ยิ่งกว่าการเชื่อมายากล เพราะอย่างน้อยมายากลก็ยังมีหมวกและนักมายากลน่ะนะ ถ้าบางสิ่งสามารถเป็นมาโดยไม่มีต้นเหตุแล้วทำไมเราไม่เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาล่ะ ไม่เลยประสบการณ์ทุกวันนี้และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันข้อเสนอแรก สิ่งใดก็ตามที่มีจุดเริ่มต้นให้ดำรงอยู่จะต้องมีต้นเหตุ ต้นเหตุเท่ากับผลลัพธ์แล้วข้อเสนอที่สองล่ะ จักรวาลนี้มีจุดกำเนิดหรือไม่ หรือมันดำรงอยู่มาตลอด พวกที่ไม่เชื่อพระเจ้ามักจะบอกว่าจักรวาลดำรงอยู่มาตลอดกาล จักรวาลก็แค่อยู่อย่างนั้น และทั้งหมดมีแค่นั้นก่อนอื่นเรามาพิจารณากฎข้อที่สองของอุณหพลศาสตร์กระบวนการใดที่เกิดในระบบปิดจะเข้าสู่สภาวะสมดุลเสมอกฎนี้บอกว่าพลังงานที่ใช้ได้กำลังถูกใช้อย่างช้าๆจนหมดไปในจักรวาลและนั่นคือประเด็นหลัก ถ้าจักรวาลนี้ดำรงอยู่มาตลอดกาลพลังงานที่ใช้งานได้ก็คงจะถูกใช้หมดไปแล้วณตอนนี้กฎข้อที่สองชี้ชัดว่าจักรวาลมีจุดกำเนิดที่ชัดเจน สิ่งนี้ถูกยืนยันต่อมาด้วยการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากมาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปด้วยทฤษฎีนี้เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้ศึกษาอย่างมีความหมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของจักรวาลต่อมาอเล็กซานเดอร์ ฟรีดแมนและจอร์จ เลอเมต ทั้งคู่ได้ศึกษาสมการของไอน์สไตน์ทำนายว่าจักรวาลกำลังขยายตัวต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็ดวิน ฮับเบิลได้ทำการวัดการเคลื่อนของแสงสีแดงในแสงจากกาแล็กซี่ที่เคลื่อนห่างออกไปหลักฐานที่ได้จากการทดลองนี้ยืนยันว่าไม่เพียงแค่จักรวาลกำลังขยายตัวเท่านั้นแต่จักรวาลก่อกำเนิดจากจุดเดียวในอดีตที่จำกัดมันเป็นการค้นพบครั้งสำคัญมากๆแทบจะอยู่เหนือความสามารถที่จะเข้าใจได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนจะชอบจักรวาลที่จำกัดนักดังนั้นเมื่อไม่นานมานี้ได้มีแบบจำลองทางเลือกแบบอื่นๆเกิดขึ้นมากมาย แต่แบบจำลองแบบแล้วแบบเล่าได้ล้มเหลวเมื่อได้รับการพิสูจน์ผ่านกาลเวลา ที่ผ่านมาไม่นานนี้สามนักจักรวาลวิทยาชั้นนำอาร์วิลบอร์ด อลันกูดและอเล็กซานเดอร์วิเลนคินได้พิสูจน์ว่าเอกภพใดๆโดยเฉลี่ยแล้วที่กำลังขยายตัวตลอดประวัติศาสตร์ของมันไม่สามารถเป็นนิรันดร์ในอดีตได้แต่จะต้องมีจุดกำเนิดที่จริงแท้แน่นอน เรื่องนี้ก็ประยุกต์ได้กับพหุภพ ถ้าหากพหุภพมีอยู่จริงๆ นั่นหมายความว่านักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหลบอยู่หลังจักรวาลที่มีอดีตไม่จำกัดได้อีกต่อไป ไม่มีทางหนีเลย พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาของจุดกำเนิดของเอกภพ ทุกๆแบบจำลองที่เหมาะสมจะต้องมีจุดกำเนิดให้เหมือนกับแบบจำลองมาตรฐาน ดังนั้นจึงน่าเชื่อถือที่ข้อเสนอทั้งคู่ของการอ้างเหตุผลนั้นเป็นจริง นี่หมายถึงข้อสรุปก็เป็นจริงเช่นกัน จักรวาลจะต้องมีต้นเหตุของจุดเริ่มต้น และในเมื่อจักรวาลไม่อาจเป็นต้นเหตุให้ตัวเองได้ ต้นเหตุนั้นจะต้องอยู่เหนือจักรวาลแห่งปริภูมิเวลา ต้นเหตุจะต้องไม่มีขอบเขต ไม่ขึ้นกับเวลา ไม่ใช่วัตถุ และไม่มีใครสร้าง และยิ่งใหญ่เหนือกว่าจินตนาการได้ เชกเช่น พระเจ้า การอ้างเหตุผลเชิงจักรวาลวิทยาแสดงให้เห็นว่าที่จริงแล้วมันมีเหตุผลเลยทีเดียวที่จะเชื่อว่าพระเจ้านั้นมีอยู่จริง จริงไหมล่ะครับ?